สวัสดีครับ ผมนายจุฑาวัฒน์ แก้วดกนะครับ รหัส 003 นะครับ ชั้นปีที่ 2 หมู่ 1 นะครับ วันนี้ก็จะมาพิสูจน์นะครับ ขั้นตอนวิธีการหารทฤษฎีบทที่ 1.1.1 นะครับ The Division Algorithm นะครับ โดยให้ a และ b เป็นจำนวนเต็ม โดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 นะครับ และมีจำนวนเต็ม q และ r เพียงคู่เดียวทำให้ b เท่ากับ aq บวก r โดยที่ r มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่าค่าสัมบูรณ์ของ a นะครับ เรียก q ว่าผลหารและเรียก r ว่าเศษเหลือนะครับ เราจะพิสูจน์นะครับ 2 กรณีนะครับ โดยจะมีกรณีที่ a มากกว่า 0 และกรณีที่ 2 คือ a น้อยกว่า 0 นะครับ proof ก่อนนะครับ กรณีที่ 1 กรณีที่ 1 นะครับ a มากกว่า 0 จะได้ว่า absolute a นะครับ เท่ากับ a นะครับ เราให้ s นะครับ มีค่านะครับ ก็คือ โจทย์เขาบอกว่าเนี่ย b เท่ากับ a q บวก r นะครับ เราจะให้เป็น เราจะกำหนดค่านะครับ b ลบ a x นะครับ โดยที่ x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับ และ b ลบ a x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 0 นะครับ ต่อมานะครับ เนื่องจาก a นั้นมากกว่าเท่ากับ 1 นะครับ จะได้ว่าค่าสัมบูรณ์นะครับ หรือ absolute ของ b a มากกว่าหรือเท่ากับ absolute b นะครับ นั่นคือแสดงว่า b นะครับ ลบกับลบ absolute b คูณกับ a มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ b บวก absolute b มากกว่าเท่ากับ 0 นะครับ ดังนั้นนะครับ s นะครับ จะเท่ากับเซตว่างนะครับ ทำให้เรารู้ว่านะครับ เราจะมี s นะครับ s นะครับเป็นสมาชิกของ S ใหญ่นะครับ ซึ่ง s นะครับเท่ากับ 0 หรือ s มากกว่า 0 นะครับ ถ้า s เท่ากับ 0 เนี่ย จะได้ q นะครับเป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ซึ่ง s เนี่ยจะเท่ากับ b ลบ aq นะครับ นั่นคือ b จะเท่ากับ aq บวก s เมื่อ s เท่ากับ 0 นะครับ ถ้า s มากกว่า 0 นะครับ เราจะจัดอันดับนะครับ โดยให้ r นะครับเป็นสมาชิกของ s นะครับ หรือนะครับ เราจะโดยหลักนะครับ โดยหลักเนี่ยจะจัดให้ r นะครับเป็นสมาชิกของ s หรือ r น้อยกว่า s นะครับ โดยที่ r นะครับเป็นจำนวนเต็มบวก ที่น้อยที่สุด ที่น้อยที่สุดนะครับ ใน S นะฮะ ดังนั้น r เนี่ยจะมีค่าน้อยกว่า a นะครับ ซึ่งเท่ากับ absolute ของ a นะครับ และมี q r เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับทำให้ b เท่ากับ aq บวก r โดย r มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า absolute a นะครับ นี่ก็คือกรณีที่ 1 นะครับ อ่ะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการพิสูจน์นะครับ กรณีที่ 2 นะครับ กรณีที่ 2 นะครับ เมื่อ a น้อยกว่า 0 นะครับ จะได้ว่าabsolute a นะครับ เท่ากับลบ a นะครับ จากกรณีที่ 1 นะครับ เราจะได้นะครับ เราจะได้ d และ r นะครับ เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับ ทำให้สามารถ ทำให้ b นะครับเท่ากับลบ a นะฮะคูณ d บวก r ซึ่งเท่ากับ a d นะครับ เรา สับเครื่องหมายนะครับ บวก r นะครับ เมื่อ r นั้นมากกว่าหรือเท่ากับ 0 นะครับ แต่น้อยกว่า ลบ a นะครับ ซึ่งลบ a ก็เท่ากับ absolute a นะครับ ต่อมานะครับ เราจะใช้นะครับ q เท่ากับลบ d นะครับ นั่นคือเราแสดงว่า q นะครับ q เนี่ย และ r นะครับ เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม นะครับ ซึ่ง b เนี่ย นั้นมีค่าเท่ากับ aq บวก r นะครับ ซึ่ง r นะครับ จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า absolute a นะครับ ต่อไปนะครับเราจะแสดงว่า q และ r เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม นะครับ เพียงคู่เดียว นะฮะ เพียง คู่เดียว ที่ทำให้ b เท่ากับ aq บวก r เมื่อ r มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า absolute a นะครับ และ <coughs> b นะครับเท่ากับ a q prime บวก r prime ซึ่ง r prime เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า a นะครับ เรานะครับจะพิสูจน์ว่า ว่า q นะครับเท่ากับ q prime และ r เท่ากับ r prime นะฮะ อย่างแรกนะครับเราจะกำหนดนะครับกำหนดให้ b นะครับเท่ากับ aq บวก r นะฮะ เมื่อ r นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า absolute a และ b นะครับเท่ากับ a q prime บวก r prime ซึ่ง r prime นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า absolute a นะครับ ซึ่งเราจะได้นะครับ จะได้ absolute a นะครับ คูณกับ absolute q ลบ q prime นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ r ลบ r prime นะครับ ซึ่ง r prime เนี่ย ซึ่ง r ลบ r prime เนี่ย จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า absolute a นะฮะ ดังนั้น absolute a คูณกับ q ลบ q prime นะครับ จะมีค่ามากกว่า 0 แต่น้อยกว่า absolute a นะครับ ดังนั้นแสดงว่า q ลบ q prime เนี่ย มันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่น้อยกว่า 1 นะครับ และจากที่เรากล่าวมาว่า absolute q ลบ q prime เนี่ย เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนะครับทำให้ absolute q ลบ q prime มีค่าเท่ากับ 0 นั่นก็จะทำให้ว่า absolute r ลบ r prime นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 เช่นกันนะครับ ดังนั้นเราจะสรุปได้แล้วว่า q เท่ากับ q prime และ r เท่ากับ r prime นะครับ จากสรุป 2 ข้อนี้นะครับ ก็จะเป็นคำตอบนะครับ ที่ทำให้ a และ b เป็นจำนวนเต็มโดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 นะครับ และมีจำนวนเต็ม qr เพียงคู่เดียวนะครับทำให้ a เท่ากับ b เท่ากับ aq บวก r นะครับ โดยที่ r มากกว่าเท่ากับ 0 และแต่น้อยกว่า absolute a นะครับ
สวัสดีครับกับผมนายธนากูลแสนศรีชั้นปีที่ 2 หมู่ที่ 1 รหัส 008 นะครับ ตัวอย่างนะครับ ข้อที่ 1 ให้ a เท่ากับ 80 และ b เท่ากับ 7 จงหา q และ r นะครับ วิธีทำจากสูตรนะครับ จากสูตร a เท่ากับ q b บวก r จะได้ A ของเราก็คือ 80 นะครับ และ B คือ 7 ครับ จะได้ 80 เท่ากับ Q เรายังไม่รู้นะครับ แล้วก็ติดไว้ก่อน ก็เป็น Q B คือ 7 แล้วก็บวก R นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาดูว่า 7 คูณกับอะไรได้ใกล้เคียงกับ 80 ซึ่งใกล้ได้ 7 ที่คูณได้ใกล้เคียงกับ 80 ก็คือ 11 นะครับ จะได้เป็น 80 เท่ากับ 11 คูณกับ 7 ก็จะได้เป็น 77 นะครับ เพราะฉะนั้น บวกกับอีก 3 จะได้เป็น 80 ดังนั้น Q ของเราก็คือ 11 และ R ก็คือ 3 ครับ ต่อมานะครับ ในตัวอย่างที่ 2 ให้ A เท่ากับลบ67 และ B เท่ากับ 8 จงหา Q และ R นะครับ วิธีทำเหมือนเดิมนะครับ เหมือนข้อแรก จากสูตร A เท่ากับ Q B บวก R จะได้ว่า A ของเราก็คือลบ67 และ B ของเรา
นะครับ จะได้ A เท่ากับลบ67เท่ากับ Q B ของเราก็คือ8บวกกับ R ข้อนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่า 67 เนี่ยมีเครื่องหมายลบอยู่ ซึ่งเราก็ต้องมาดูว่า 8 คูณกับอะไรได้ใกล้เคียงกับลบ67 ซึ่ง r ของเราจะต้องเป็นบวกนะครับ เพราะฉะนั้น 8 คูณกับ
9 จะได้เป็นลบ72ครับ ใกล้เคียงที่สุด จะได้เป็นลบ9คูณกับ8ได้เป็นลบ72นะครับ เพราะฉะนั้น r ของเราก็คือ 5
ดังนั้น Q ของเราก็คือ -9 และ R ของเราก็คือ 5 ต่อมานะครับในตัวอย่างที่ 3 ให้ A เท่ากับ 29 และ B เท่ากับ 4 จงหา Q และ R ซึ่ง 29 เท่ากับ Q คูณกับ 4 บวกกับ R โดยที่ R ของเราจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 และ R ของเราจะต้องน้อยกว่า absolute 4 นะครับ วิธีทำจากสูตร A เท่ากับ Q B บวก R จะได้ A ของเราก็คือ 29 นะครับ 29 เท่ากับ Q เรายังไม่รู้นะครับ เราก็จะใส่ไว้ ส่วน B ของเราก็คือ 4 แล้วก็บวกกับ R จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูว่า 4 คูณกับอะไรได้ใกล้เคียงกับ 29 ซึ่งก็คือ 4 คูณกับ 7 นะครับ จะได้เป็น 28 ได้ใกล้เคียงที่สุด 29 เท่ากับ 7 แล้วก็บวกกับ 1 นะครับ จะได้เป็น 29 ดังนั้น Q ของเราคือ 7 และ R คือ 1 นะครับ ต่อมานะครับ ตัวอย่างที่ 4 ให้ A เท่ากับ 100 และ B เท่ากับ -9 จงหา Q และ R ซึ่ง 100 เท่ากับ Q คูณกับ -9 บวกกับ R โดยที่ R มากกว่าหรือเท่ากับ 0 และ R น้อยกว่า
-9 นะครับ ถอดออกมาก็จะได้เป็น 9 วิธีทำจากสูตร A เท่ากับ Q B บวกกับ R จะได้ว่า a ของเราในข้อนี้ก็คือ 100 นะครับ 100 เท่ากับ q เรายังไม่รู้นะครับ เราก็ติดไว้ ส่วน b ของเราก็คือ -9 แล้วก็บวกกับ r นะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูว่า -9 เนี่ยคูณกับอะไรได้ใกล้เคียงกับ 100 นะครับ ซึ่งก็คือ -11 นะครับ จะได้เป็น 100 เท่ากับ -11 คูณกับ -9 นะครับ -11 คูณกับ -9 จะได้เป็น 99 นะครับ บวกกับ 1 ดังนั้น q เท่ากับ -11 และ r เท่ากับ 1 ครับ มาครับ มาต่อในตัวอย่างที่ 5 นะครับ ข้อสุดท้าย วิธีทำ จากสูตร a เท่ากับ qb บวก r จะได้ว่า a ของเราก็คือ -72 -72 เท่ากับ q เราก็จะใส่ไว้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ค่า q ส่วน b ก็คือ -7 นะครับ แล้วก็บวกกับ r นะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูว่า -7 เนี่ยคูณกับอะไรได้ใกล้เคียงกับ -72 มากที่สุดนะครับ และ r ของเราจะต้องเป็นค่าบวกนะครับ ซึ่ง -7 คูณกับ 11 จะได้เป็น -77 นะครับ ใกล้เคียงที่สุด q ของเราก็จะเป็น 11 คูณกับ -7 จะได้มาเป็น ลบ77นะครับ แล้วก็ลบ77เนี่ย จะทำยังไงให้เหลือลบ72เราก็ต้องมาบวกกับ 5 นะครับ จะได้เป็นลบ72เพราะฉะนั้น r ของเรา ก็คือ 5 นั่นเองครับ ดังนั้น q ของเราคือ 11 และ r ของเราคือ 5 ครับ